เขื่อนขุนด่านปราการชลถือว่าเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลก ด้วยความยาว 2,549 เมตร และสูง 92 เมตร รับน้ำที่ไหลจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผ่านน้ำตกเหวนรกลงสู่อ่างเก็บน้ำที่มีความจุมากถึง 224 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาลุ่มน้ำนครนายกตอนบน และเป็นโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะปัดอยู่กับพี่ขติยานะคะ จะเป็นผู้ที่นำชมทั้งหมดของเขื่อนขุนด่านปราการชลในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะพาไปดูอะไรบ้างคะ
วันนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยก็จะพาไปชมนิทรรศการครับของ
ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 กับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็
ข้างในอะค่ะจะมีอะไรบ้างคะพี่บุ๋ม
ข้างในก็จะเป็นเกี่ยวกับ เหมือนประวัติของเขื่อนนะครับตั้งแต่เป็นพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มานะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันคุณผู้ชมบอกเลยว่าเราได้รู้ประวัติความเป็นมาทั้งหมดของที่นี่กันค่ะ
ครับผม
ชมตรงนี้ค่ะเป็นจุดของนิทรรศการนะคะอยากให้หลายๆคนได้มาเห็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยบางทีก็ขึ้นไปตรงเขื่อนเลยแต่จริงๆแล้วตรงนี้เปิดให้คนทั่วไปได้เข้าชมไหมคะพี่บุ๋มคะ
ใช่ครับ ปกติก็เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมนะครับใครที่สนใจก็เข้ามาชมได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เราเข้ามาข้างในนะคะคุณผู้ชมเราก็จะเห็นโครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ใช่ไหมคะพี่บุ๋มคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เราก็จะเห็นเลยว่ามีอะไรบ้างที่เขาพยายามที่จะเล่าให้เราฟังนะที่เรา
ข้างในก็จะเป็นภาพถึงปัญหานะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดพระราชดำริขึ้นมาว่านครนายกเกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
หลักๆของนครนายกนะครับที่จะประสบปัญหาก็จะมี3อย่างด้วยกันก็คือ
ค่ะ
ปัญหาน้ำท่วมปัญหาน้ำแล้งและปัญหาดินเปรี้ยวนะครับ
ค่ะ ถือว่า3ปัญหาเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครนายกค่ะพี่บุ๋มแล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆถึงกลายมาเป็นโครงการในพระราชดำริได้ค่ะ
ครับเริ่มจากในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็เสด็จมาจังหวัดนครนายกนะครับเมื่อปีพุทธศักราช
ค่ะ
2519 นะครับเพื่อเยี่ยมเยียนราษฎรแล้วก็ได้ทราบถึงปัญหาหลักๆของนครนายกทั้ง3อย่างนี้นะครับแล้วก็อีกทั้งพระองค์ก็จะมาทรงเสด็จมาทอดพระเนตรที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำบริเวณเหวนรกด้วยนะครับก็เลยเป็นที่มาของการเสด็จพระราชดำเนินมาในครั้งนี้นะครับผม
ค่ะ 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 ค่ะอย่างตัวนิทรรศการที่เราจำลองขึ้นมาตรงนี้ค่ะพี่บุ๋มค่ะอันนี้คืออะไรคะที่เราเห็นเป็นแบบว่า
ที่เราเห็นนี้ก็คือเป็น แผนผังการระบบชลประทานของเขื่อนขุนด่านนะครับตั้งแต่ต้นน้ำเลยก็คือต้นน้ำจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่น้ำตกเหวนรกมาที่เขื่อนขุนด่านแล้วก็ไปลงทะเลที่อ่าวไทยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะอย่างคนที่เข้ามาที่นี่จะได้เห็นข้อมูลต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้วมีอะไรที่ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาควรรู้เกี่ยวกับว่าเขามาเที่ยวเขื่อนแล้วที่นี่เนี่ยมันจะได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมอีกค่ะพี่บุ๋ม
ครับ ครับ คนรู้ก็คือจะได้รู้ถึง พระราชดำรินะครับแนวพระราชดำริของ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ
อาจจะตรงนี้เราเห็นเรื่องของระบบชลประทานแล้วค่ะ
ใช่ครับระบบชลประทานและการบริหารจัดการน้ำนะครับ
แล้วเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในนะคะจะมีอะไรอีกคะพี่บุ๋มคะ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ความเป็นมาของเขื่อนครับก็คืออันนี้ก็จะเป็นภาพตั้งแต่ในเมื่อวันที่
ค่ะ
26 ธันวาคม
ค่ะ
2519 นะครับที่
ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพนะครับเสด็จพระราชดำเนินมานะครับเพื่อที่จะมาดูพื้นที่ที่พระองค์จะมีพระราชดำริสร้างอ่างเก็บน้ำบริเวณน้ำตกเหวนรกนะครับแล้วก็ทรงเยี่ยมเยียนราษฎรนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้ค่ะถือเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะก่อสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลคือเหมือนเป็นแนวพระราชดำริที่เห็นทุกอย่างไว้
ใช่ครับ
ว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นคุณผู้ชมจนกระทั่งนำไปสู่การก่อสร้างซึ่งการก่อสร้างเห็นบอกว่าเริ่มจริงๆเนี่ยก็คือปี 2542 ใช่ไหมคะพี่บุ๋มคะ
ใช่ครับเริ่มจริงๆในปีพุทธศักราช 2542 แต่
ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมีเขื่อนขุนด่านเนี่ยนะครับเราก็คือจะมีพระราชดำริแรกขึ้นมาก่อนเมื่อพระองค์ได้เสด็จมาพระราชดำเนินดูสถานที่จริงนะครับทำให้เกิดพระราชดำริแรกขึ้นมาก็คือฝายท่าด่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตรงนี้เรามีตัวฝ่ายท่าด่านให้ได้เห็นไหมคะว่าเป็นลักษณะเป็นแบบไหน
ฝายท่าด่าน ก็จะเป็นรูปภาพนะครับ
อ๋อนี่ไงคุณผู้ชมเรียกว่า
ตรงนี้ครับก็คือจะสร้างอยู่ข้างในอ่างเก็บน้ำในเขื่อนขุนด่านปัจจุบันนะครับคือจะสร้างปิดกั้นบริเวณช่องเขาแคบๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะกั้นน้ำที่มาจากน้ำตกเหวนรกนะครับคือลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดนครนายกครับจะเป็นพื้นที่หุบเขาลาดชันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาน้ำมาจากเขาใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมาอย่างเชี่ยวกรากและรวดเร็วนะครับแล้วก็เข้ามาท่วมในตัวเมืองนครนายกที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งฝายท่าด่านนี่นะครับก็คือจะสามารถหน่วงน้ำ
ค่ะ
นะครับที่จะมาจากเหวนรกได้จะมาจากเขาใหญ่ได้นะครับแล้วก็ยังช่วยประโยชน์ในด้านฤดูแล้งคือเป็นที่เก็บน้ำในฤดูแล้ง
ค่ะ อืม
แต่ถึงกระนั้นฝายท่าด่านก็ยังไม่เพียงพอนะครับในการแก้ปัญหาต่างๆของจังหวัดนครนายกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะเราเดินมาชมรอบๆนิทรรศการเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้เห็นความเป็นมาของที่นี่ว่าที่นี่เนี่ยถือเป็น อีกหนึ่งเขื่อนที่ถือว่าเป็นที่สุดของประเทศไทยใช่ไหมพี่บุภา
ครับก็คือเขื่อนแห่งนี้ครับก็จะเป็นเขื่อนที่เป็นเขาเรียกว่าเขื่อนประเภทเขื่อนคอนกรีตบดอัดนะฮะที่
ค่ะ
มีความยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับผม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่แล้วกันที่เราได้มารู้ประวัติความเป็นมาแล้วเมื่อสร้างเขื่อนแล้วถือว่าที่นี่เนี่ยจังหวัดนครนายกเปลี่ยนไปเลยพี่บุ๋ม
ใช่ครับเขื่อนแห่งนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดนครนายกที่ประชาชนต่างๆนะครับก็คือจะมาแวะมาเที่ยวกันนะครับผม
ค่ะ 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 ก็ปัจจุบันก็เป็นที่เช็คอินคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวเขื่อนอะไรต่างๆแต่ว่าเรามาเห็นนิทรรศการอย่างเดียวไม่พอเราจะต้องเห็น เขื่อนจริงๆเดี๋ยวพี่บุบอกว่าจะพาไปดูให้รอบๆเลยว่าเขื่อนที่นี่ที่บอกว่าเป็นเขื่อนที่ถือเป็นอีกหนึ่งที่สุดในประเทศไทยเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างรับรองว่าได้เที่ยวทั่วเขื่อนแน่นอนค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถกอล์ฟแล้วค่ะแล้วเราจะไปในจุดที่ถือว่าพิเศษมากๆเฉพาะรายการลุยกองข่าวพี่บัวบอกว่าเดี๋ยว คืออันนี้เราไปตรงไหนคะพี่บัวคะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปบริเวณสันเขื่อนครับ และพาไปชมอาคารชลประทานต่างๆนะครับ
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง
ถือว่าพิเศษเฉพาะรายการเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับก็ปกติก็จะไม่ให้นักท่องเที่ยวจอดตามอาคารต่างๆ ก็จะมีจุดให้นักท่องเที่ยวจอด อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาไป
อ๋อ ค่ะ
ชมและแนะนำอาคาร
ตรงนี้เขาทำอะไรบ้างคะพี่บัวคะ
ตรงนี้ก็อันนี้จะเป็นสันเขื่อนครับสันเขื่อนขุนด่านปราการชลก็ซึ่งเขื่อนนี้ก็ถือว่าเป็นเขื่อนคอนกรีต
ค่ะ
บดอัดที่ยาวที่สุดนะครับ
ค่ะ
โดยยาวทั้งสิ้น
ค่ะ
2,594 เมตรนะครับ
โอ้นี่ไงเรามาตรงจุดตรงนี้จะเห็นคำว่าเขื่อนขุนด่านไหมคะตรงนี้ใช่ไหม
เขื่อนขุนด่านจะอยู่ตรงข้างหน้าครับตรงข้างหน้าครับถัดจากอาคารระบายน้ำล้นไป
ตรงไหนคะนู่นเลยอ่ะ โอ้ย ค่ะ ฝั่งเนี้ยน้ำถือว่าแบบปริมาณค่อนข้างเยอะเลยอันนี้คือแบบปกติใช่ไหมพี่บัว
ครับ อันนี้คือเป็นระดับเก็บกักของเขื่อนขุนด่านครับระดับที่110
ค่ะ
เมตร
ค่ะ
ระดับจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ
โอ้ยสุดยอดเลยไม่เคยเข้ามาเห็นเขื่อนแบบ
ฮะ ตอนนี้ความจุของเขื่อนก็เต็มระดับเก็บกักครับ 224 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับถึงระดับ
ค่ะ
วิกฤตนะฮะ
อ๋อก็คือเหมือนถ้ามันปริ่มเกินนะคุณผู้ชมไอ้ตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นจุดที่เขาระบายน้ำออกมาเขาเรียกเป็นช่องไหมคะ
เราจะมีช่องระบายทั้งหมดอยู่ 4 ช่องนะฮะ
ค่ะ
ครับ
บุ
น้ำที่ออกมาจากสปิลเวย์ครับก็จะถูกระบายลงไปในแม่น้ำนครนายกนะครับซึ่งเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยถือว่าเป็นต้นน้ำของแม่น้ำนครนายกนะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
ต้นน้ำของแม่น้ำบางปะกงอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งแม่น้ำนครนายกจะไปบรรจบกับแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นแม่น้ำบางปะกง
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ อยู่บนเรือเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะ พี่ปูกำลังจะพาเราไปชมน้ำตกแล้วก็จุดเช็คอินอื่น ๆ ค่ะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราลงเรือไปแล้วพี่ปุ่มมีจุดเช็คอินอะไรที่เราต้องไปบ้างคะ
หลักๆนะครับน้ำตกภายในเขื่อนขุนด่านปราการชลครับก็จะมีอยู่3น้ำตกนั่นก็คือน้ำตก
ค่ะ
เขาช่องลมน้ำตกคลองครามและน้ำตกงามงอนนะครับ
ค่ะทีนี้เรานั่งเรือเข้าไปเนี่ยก็ต้องใช้เวลาประมาณสักกี่ชั่วโมงคะต้องเผื่อเวลาไว้
เวลาสำหรับการท่องเที่ยวปกติก็คือไม่เกิน2ชั่วโมงครับอันนี้คือบวกการขึ้นไปดูน้ำตกการเล่นน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าเกิดเข้าไปชมอะไรเฉยๆก็ประมาณสักชั่วโมงได้
อ่า มาถึงแล้วนี่คือน้ำตกผางามงอนนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเป็นน้ำตกแรกที่เรามาถึงแล้วเราก็จะเดินขึ้นไปถึงตรงต้นน้ำข้างบนนะคะคุณผู้ชม ไปดูว่าความสวยงามของน้ำตกที่นี่จะเป็นอย่างไร ต้องเดินนิดนึงนะประมาณ 50-60 เมตร ไปขึ้นข้างบนเลย คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะมาถึงน้ำตกที่2นะคะชื่อว่าน้ำตกคลองครามค่ะอุ้ยตรงนี้คือสวยมากแต่ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนเหมือนกับน้ำตกแรกที่เราผ่านไปนะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเหมือนกับสายน้ำที่ลงมาตรงๆเลยตรงนี้คนส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่ค่อยได้มาตรงนี้ซะทีเดียวแวะมาผ่านๆเนาะ
ครับผม ใช่ ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ระดับน้ำสูงก็เราสามารถนั่งเรือเข้ามาชมน้ำตกได้เลยไม่ต้องเดินเข้ามาครับ
นู่นค่ะ ค่ะ อ๋ออ้าวแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติคือ
ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับเราก็จะต้องเดินเท้าเข้ามาหน่อยหนึ่งเพื่อจะได้ชมน้ำตกนี้ครับ
ฮะ อ๋อแต่วันนี้เราช่วงนี้เรามาช่วงหน้าน้ำกำลังแบบเยอะนะคะคุณผู้ชมก็ไม่ต้อง เรานั่งเรือผ่านมาปุ๊บจอดปุ๊บเห็นเลยน้ำตก ปกติแล้วคนที่มาส่วนใหญ่ก็จะต้องมาจุดนี้เป็นจุดที่2ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่หนุ่มคะนี่อันนี้คือสวยมากเราจะให้คุณผู้ชมได้ชมใกล้ๆว่าความสวยงามของน้ำตกคลองครามนี้เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวได้ไปดูกันเลยจ้ะ ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า